สวัสดีครับ 2B2F นะครับวันนี้นะครับเรามากันที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ วันนี้เราจะมาที่งานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ 25 กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบูธสวทช กัน เพราะว่าบูธสวทชเนี่ยจะมีจัดบอร์ดเกม Xvolution ครับ เดี๋ยวเราจะไป นี่นะครับเรามาถึงแล้วฮะบูธ N07 ของสวทชนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าจะหาหนังสือวิทยาศาสตร์อ่านง่ายๆ ก็ต้องบูธสวทช นะครับ โดยเฉพาะวันนี้เราจะแนะนำหนังสือการ์ตูนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนที่มีการทดลองสนุกๆ และมี 2B2F มาช่วยทำการทดลองให้ดูผ่านคลิปด้วยครับ และอีกสิ่งที่เป็นไฮไลท์ไม่แพ้กันนะครับ ก็คือนี่ฮะบอร์ดเกม Xvolution นะครับ ซึ่งเพิ่งได้รางวัล IP Champion มาหมาดๆเลยนะฮะ บอร์ดเกมนี้สร้างสรรค์โดยคนไทยนะฮะ โดยสวทช แล้วก็มีการเล่นที่สนุกรวมถึง ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ นี่จ้า AR ถ่ายกล่องถ่ายการ์ด พบไดโนเสาร์ตัวเป็นๆโผล่มาเลยนะฮะ ไปลองดูกันนะครับ
ถ้ามาที่งานหนังสือนะครับ อย่าลืมนะครับมาที่ โซน Xvolution นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนใหญ่นะครับ ก็นี่มี บอร์ดเกมให้เล่นเต็มเลยนะครับสุดยอดมาก วันนี้มีเพื่อนมาเล่นบอร์ดเกมด้วยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเฮิร์บครับ
แล้วใครมาแล้วไม่ได้แวะโซนนี้นะฮะถือว่าพลาดมากเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นบอร์ดเกม Xvolution นะครับ ซึ่งขยายสเกลออกมานะครับ แล้วเราสามารถที่จะโหลดแอปนะฮะรวมถึงถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะเล่นกับเขานะครับ รวมถึงแชทแชร์นะครับในโซเชียลได้เลยนะครับ อย่าลืมนะไปแล้วไปถ่ายรูปแล้วไปลองเล่นกันด้วยนะฮะ
สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ ที่นี่นะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาสอนให้เล่นด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญได้นะคะ
อย่างที่บอกครับใครที่ไม่เคยเล่นการ์ดเกมบอร์ดเกมมาก่อนไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าที่นี่เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะฮะมาอธิบายวิธีการเล่นจน เราสามารถที่จะเล่นเป็นได้ภายในระยะเวลารวดเร็วเลยทีเดียวนะฮะและการเล่นก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะ
สำหรับน้องๆที่ชอบไดโนเสาร์หรือไม่เคยเห็นครับ เราสามารถเอากล้องมาถ่ายดูตามบูธแล้วก็มีกิจกรรม เล่นเกม ทั้งบันไดงู แล้วก็ทอยลูกเต๋าต่างๆนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่บูธสวทชนะครับ
ครับแล้วก็อย่าไปลืมติดตามนะครับศูนย์หนังสือของสวทช กันด้วยนะครับ ที่งาน Impact นะครับ มีถึงวันที่ 11 นะครับ ก็ถ้ามาก็อย่าลืมมา เข้าบูธ Xvolution ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ